ナルトイレギュラーハンター。
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตัวผมนารูโตะอิเล็กกูราฮันเตอร์ครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของท่าน วันนี้ครับก็อยู่กับเกม Rockman X สอง Project Zero หรือ Rockman X สอง Hack Zero ครับผม ก็เป็นซีรีส์ผมจากทำมานานนั่นแหละผมก็ได้แต่ว่าเอ้ย เอ้ยผมก็ลองหาคิดโปรเจกต์เกมใหม่ครับก็ไปเจอพบกับเกมนี้ โอเคครับ จะไม่มีอะไรมากครับ เราลุยกันเลยดีกว่าครับจะรอช้าไปกันเลย เปิดมาครับก็เป็นการขับมอไซค์เหมือนเดิมครับเปลี่ยนจาก ปกติจะเป็น X ใช่ไหมอันนี้เป็น Zero ครับสลับบทกันนั่นเองมา Zero นายสลับบทกับ X ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ครับโอเค ซึ่งผมก็ชอบซีรีส์ใหม่ X สองเหมือนกันนะก็คือพ่อผมเคยซื้อมาอันนี้ผมก็เลยเอ่อ อันนี้เป็นซีรีส์การเขาเอา มีคนเอาไปทำเป็นเวอร์ชัน hack นะครับแกจากเล่นเนี่ย ก็มาทำเป็นซีรีส์โปรเจกต์ของ Zero แทนครับโอเคมันมี Project Zero ด้วย นะครับไอ้นี่ก็ไม่ต้องหัวฟันแม่งนะครับแบบ <laughs> แอดมิน ไอ้ดาบ Zero แดงนะโอเคก็คือในภาคสามดาบพี่แกแดงมากครับ เวอร์ชันนี้อ่าดาบอันนี้น่าจะเป็นอ่าเวอร์ชันของ X สามครับใช่ เป็นอ่าโมเดลของภาค X สามครับเอามายัดในในใน hack ตัว X สองนี่ อืมอะไร โอเค ไปต่อเลยครับ อืม อืม โอเคครับไปต่อเลยโอเคครับแล้วก็ลงไปด้านล่างครับ ก็เจอกับบอสนะครับผม โอเคมา มาดูกันเลยดีกว่า เจอกับเมกานินอย ใจแอน ซี เอฟ โอ ครับ เทคนิคง่ายๆครับ ตามตามมันใช้ฟันแบบนี้ครับจบนะ <laughs> แอดมิน พลังของความแอดมินยังไงล่ะ โอเค โอเคครับ เสร็จพิธี ข้ามไม่ตายของเราครับ อืม แล้วตอนนี้ก็ เหมือนเดิมครับมี พวกป๊อปปี้คอตเตอร์ครับมันแอบมองเราอยู่นี่ครับ ไอ้พวกปังไอ้พวกนี้บอกว่านั่นใช่ไหมมีชื่อว่า มอนี่มีชื่อว่าซีโน่ ก็คือสลับบทกันนะครับปกติจะเป็น X นะอันนี้เป็น Zero ครับผมใช่ เป็นภาพแฮกอ่าสลับบทกันนั่นเอง โอเคครับ เราดีไปดีกว่า โอเคครับนี่คือโฉมหน้าของบอสประมาณแปดตัว ครับผมที่อยู่ ประจำด่านแต่ละด่านครับโอเคครับผมผมขอตัดฉับก่อนครับ ต่อขึ้นหน่อยครับผมเราหลังจากที่เราลุยด่านแรกไปแล้วไปไหนต่อ แค่นี้คือโฉมหน้าของบอสประมาณแปดตัวบอส มีใครบ้างผมอธิบายหมดเลย นะครับบอสตัวแรกที่ผมจะไปก่อนก็คือไอ้นี่ครับผม ครับ นั่นก็คือเอ่อไอ้อ่าซุนอ่าเขาคือคอมันมา อ่าสวินสไปเดอร์วะ เหนือ เหนือไอ้ต้นไปหนวดของเราเอง ไม่รู้มันตัวอะไรแต่ว่าผมเรียกว่ามันไปหนวดนะโอเคไปกันเลย ตัวที่อาจารย์เครื่องควบคุมสภาพอากาศครับ ง่ายมากครับพี่ ฟันครับ เนี่ย โอ้โอ้เอาเฮ้ยเฮ้ย ฟันเรียบ ซีโร่จะเล่นง่ายอ่ะ ไอ้โกงเกินแอดมินบอกว่า โอเค ข้างบนครับโอเคทาง อี โอเคครับไปต่อเลยครับ ผมจะไม่สู้กับพวกป๊อบบี้คอตเตอร์แล้วเพราะผมไม่อยากสู้ครับสู้กับ X ขวานะ โอเคไปต่อครับ เออเออ ฟัน เออ จับมาโอเคไปต่อ ไอ้พวกนี้อันตรายมากมองให้ดี จำโอเคเยี่ยม เออ อืม เออโดนครับเข้าหัวมันเถอะเราไป เราเล่นไปโอ โอเคครับต่อเลย ปันอืม ต่อ ปันอืม เอาไปไป อะไรเหรอโอเคครับทิ้งบอส มา มากันนะครับ มา มาจะหาโหดขนาดไหนมา มา มาไอสัตว์เฮ้ย เหยียบฟันฟันไม่โอ้โห น็อตน็อตโอ้โหแม่งน็อตเยอะมาก โกมากครับซีโร่ ฟัน เออ เข้ามาสิโอ้โอ้โอ้อะไรอะไรเออ โอ้โหมันจอก ของโกงมันอย่างนี้เหรอเนี่ยคำเตือน ผู้แอดมินไอ้เหี้ยโคตรโกงอ่ะ ดูลักษณะ โอ้ยเออฟัน ตาย <laughs> ตายแล้ว นะ ดาบดาบไซเบอร์นะที่ผมรู้เรื่องเลย แอดมินนะกู พลังแห่งการโกงเกมพลังแห่ง บอกแล้วกูเทพ โอเคครับ ชนะได้ เอาที่ได้จากหมอนี่ก็จะเป็นสไตร์เคนนะครับผม โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบลงลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย